ทำการบ้านดูหุ้นทุกวัน หุ้นคนอื่นขึ้นเร็ว หุ้นเราขึ้นช้า หุ้นบางตัวพื้นฐานดี volume ก็เข้า ทำไมขึ้นแรงไม่เท่ากัน สำหรับคนที่ทำการบ้านหุ้นบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเทคนิคการสังเกตแบบนี้ หาหุ้นเพิ่ม speed ได้แน่นอนค่ะ Volume Pattern เพิ่ม speed Pattern นี้นะคะจะช่วยให้พี่ๆสามารถคาดการณ์ว่าหุ้นมีโอกาสที่จะขึ้นแรงได้นะคะ โดยดูแค่ 2 เงื่อนไขเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขแรกนะคะ volume ต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 3 แท่งแบบขั้นบันไดนะคะ แบบขั้นบันไดก็คือแบบไหนแบบที่แท่งแรกนะคะต้องต่ำกว่าแท่งที่ 2 แล้วแท่งที่ 2 ต้องต่ำกว่าแท่งที่ 3 นะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยนะคะ 3 แท่งเนาะอาจจะเป็น 4 แท่ง 5 แท่งก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องมี 3 แท่งนะคะ เงื่อนไขที่2 volume ลดลง แบบขั้นบันได อย่างน้อย 3 แท่งเช่นเดียวกันนะคะ แท่งนี้สูงสุดถูกไหมแท่งนี้นับเป็นแท่งที่ 1 นะคะ แล้วแท่งวันถัดมานับเป็นแท่งที่ 2 แท่งวันที่3อ่ะถ้าเกิดแท่งวันที่ 4 ต่ำอีกได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้องลดลงแบบขั้นบันไดนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังจากแท่งนี้ปุ๊บนะคะ แท่งวันถัดไปเนี่ยเขาสูงกว่า เราก็นับว่าแท่งนี้เป็นแท่งสำคัญนะคะ ยกตัวอย่างหุ้นติดล้อค่ะพี่ๆ มองดูนะคะ เจอ pattern นี้ค่ะ volume เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันได แล้วก็ลดลงแบบขั้นบันไดนะคะ แท่งแดงแท่งนี้นับเป็นแท่งที่ 3 ถ้าเกิดว่าแท่งวันถัดไปนะคะเขาสูงกว่านะคะ หรือสังเกตง่ายๆเลย เราใช้แท่งนี้เป็นแท่งเทียนสำคัญก่อน ถ้าเกิดพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เนาะราคาเปิดเขาไม่หลุด low หรือถ้าเกิดเขาเปิดสูงกว่าแท่งเทียนสำคัญได้เนี่ย เราสามารถแบ่งไม้เก็บได้นะคะพี่ๆ สามารถแบ่งไม้เก็บได้เพราะว่าหุ้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะ มาดูกันขึ้นไปได้ค่อนข้างแรงเลย ถูกไหมคะ เจอ pattern แบบนี้นะคะ เราติดตามได้เนาะ แล้วหุ้นเขาก็ยิ่งขึ้นไปอีกเยอะๆเลยนะคะ เพิ่ม speed เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ TQM พี่ๆมองดูกราฟนะคะ ราคาลงมาค่อนข้างเยอะเนาะ เจอ pattern นะคะ แบบนี้เนาะ volume เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันได แล้วก็ลดลงแบบขั้นบันไดนะคะ แท่งนี้เป็นแท่งเทียนสำคัญนะคะ volume แท่งเขียวแท่งนี้สูงกว่าแท่งนี้ เพราะฉะนั้นแท่งแดงแท่งนี้เป็นแท่งเทียนสำคัญ เราติดตามได้นะคะ ราคามีโอกาสเพิ่มขึ้น ขึ้นค่อนข้างแรงได้นะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะ พี่ๆสามารถ Corporation เนาะราคาลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ มีการพักตัวอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ไม่ทำ low ใหม่ถูกไหมทีนี้เรามามองดู volume นะคะ volume แท่งนี้นะคะ เริ่มต้นมาก็ดูดีเลยเนาะแท่งนี้ สูงขึ้น แท่งนี้สูงกว่าแท่งที่2นะคะ แล้วก็ลดลงมาแบบขั้นบันไดนะคะ จริงๆแท่งนี้เรามองว่าเป็นแท่งที่เราสามารถติดตามได้นะ แต่บังเอิญแท่งนี้เขาต่ำกว่า เราก็ใช้แท่งนี้เป็นแท่งเทียนสำคัญนะคะ ในอนาคตถ้าเกิดว่าราคานะคะเขาไม่หลุด low ของแท่งเทียนสำคัญเนาะ มีโอกาสที่จะขึ้นแบบเพิ่ม speed ได้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยไม่เกิน 3-5 วันเนาะที่ราคาไม่ควรจะหลุด low นะคะ จนกระทั่งเป็นไงคะ ขึ้นไปค่อนข้างเยอะถูกไหมขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะคะ สามารถเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะคะที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เราก็เจออีกนะคะเนี่ย volume เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดถูกไหมคะ แล้วก็ลดลงแบบขั้นบันได แท่งนี้แท่งที่ 3 แท่งนี้เราสามารถติดตามได้ ถ้าเกิดว่าราคาเขาไม่หลุด low ของแท่งเทียนสำคัญนะคะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นแบบเพิ่ม speed ไปอีกเรื่อยๆนะคะ แท่งนี้ก็จะเป็นแท่งเทียนสำคัญเนาะ ในอนาคตนะคะ ไม่ควรจะหลุด low แท่งนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะแบ่งไม้เข้าเก็บเนาะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างหุ้นสามารถ พี่ๆก็จะเริ่มคิดแล้ว หุ้นที่ขึ้นต่อเนื่องมาแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเพิ่ม speed ขึ้นไปอีกไหม ถ้าเจอ pattern นี้แน่นอนนะคะ เมื่อกี้สามารถก็ให้เราเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้มายกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับ SISB พี่ๆดูกราฟโรงเรียน SISB นะคะ เราเห็นว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาแล้วถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาช่วงที่หุ้นมีโอกาสที่จะเพิ่ม speed ได้นะคะ เราต้องมอง volume โดยใช้ pattern เพิ่ม speed นี่ในกรณีนี้นะคะพี่ๆ SISB เขาขึ้นมาแล้วก็มีการพักตัวถูกไหมคะ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเราจะเข้าช่วงไหนดี แล้วก็ไม่ต้องรอนานนะคะ ดูค่ะ volume เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันได แล้วก็ลดลงต่อเนื่องแบบขั้นบันได แท่งนี้เรามองว่าเป็นแท่งเทียนสำคัญถูกไหมคะ อันนี้วงหน่อย แท่งนี้เรามองว่าเป็นแท่งเทียนสำคัญนะ เพราะว่าลดลงมาเป็นแท่งที่ 3 แล้วนะคะ แท่งนี้ดีมากเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็ทำไมคะ ขึ้นได้ค่อนข้างแรงนะคะ ขึ้นได้ค่อนข้างแรงเลยนะคะ หุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ สามารถเพิ่ม speed ได้อีกไหม แน่นอนถ้าเจอ volume pattern เพิ่ม speed นะคะ มีอีกไหมแน่นอนมีนะคะ มาดูกัน SKR ขึ้นแรงไหมคะ ขึ้นแรงมาต่อเนื่อง 4-5 แท่งเลยถูกไหมคะ เรามาดู volume ค่ะ SKR เนาะเห็นไหมคะ volume เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันได แล้วก็ลดลงแบบขั้นบันได แท่งนี้ถือว่าเป็นแท่งที่ 3 แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่าแท่งเนี้ยเป็นแท่งเทียนสำคัญนะคะ แล้วเป็นไงคะ ขึ้นต่อได้อีกนะคะ ขึ้นต่อได้อีกเนาะสำหรับ SKR นะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าหุ้นเขาจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเขากำลังขึ้นอยู่เนี่ย แต่เจอ pattern นี้เข้าไป ก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม speed ขึ้นแรงได้อีกนะคะ Volume Pattern เพิ่ม speed เป็นไงกันบ้างคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะทำการบ้านสังเกต pattern นี้ด้วยนะคะ เพียงแค่ 2 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 Volume เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันได อย่างน้อย 3 แท่ง เงื่อนไขที่ 2 Volume ลดลงแบบขั้นบันไดอย่างน้อย 3 แท่งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอหุ้นที่ขึ้นแรงได้ ขึ้นแบบเพิ่ม speed ได้เลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ เล่นหุ้นกำไรเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ